ครับก็ขอสวัสดีนะครับพี่ป้าน้าอา ลูกๆหลานๆทุกคนนะครับ วันนี้นะครับบุญร่วมมีดหมอนะครับ ก็ได้มานำเสนอนะครับ มีดของหลวงพ่อเดิมนะครับ สองเล่มนะครับ โอ้เรียกว่า ต่าง นะครับ แตกต่าง ความใหญ่กันนะครับ นะครับ อีกหนึ่งเล่มนั้น มีดสาลิกานะครับ ยาวรวมด้ามสามนิ้วนิดหน่อยนะครับ <coughs> อีกหนึ่งเล่มนั้นนะครับความยาวรวมด้าม สิบสามนิ้วครึ่งนะครับนี่นะครับเรามาดูเล่มนี้กันก่อนนะครับนะครับ เล่มใหญ่นะครับ สิบสี่เกือบเกือบเลยนะครับ นะครับสิบสามนิ้วครึ่งนะครับ นี่นะครับ มีดยุบ กลางตอนต้นนะครับ นะครับนี่ ก็ถูกวางรูปแบบขึ้นมานะครับนี่นะครับ ตรงนี้เป็นนาคนะครับ นะครับนาคออกคำคำนี่ก็คือนาคแก่เงินนะครับ นะครับอันนี้เป็นเงินนะครับนี่นะครับ แหม ยุบกลางตอนต้นนะครับ นี่นะครับเงิน เปอร์เซ็นต์สูงนะครับ ถูกจับถูกใช้บ้างนะครับนี่นะครับรอยมีรอยใช้งานนะครับ นี่นะครับคนสมัยก่อนนี้นะครับ เหน็บกระเอวนะครับไปไหนมาไหนนะครับ นี่นะครับ แหมเจ็ดเก้านะครับตรงนี้ก็ เจ็ดเส้นนะครับ ตรงนี้เก้าเส้นนะครับนี่นะครับโอ้โหดูไม้นะครับ นี่นะครับไม้พยุงนะครับ นะครับเก่านะครับ ก็มีรอยลั่นรอยร้าวอย่างนี้นะครับรอยเหี่ยวรอยยุบของไม้นะครับ กาลเวลานะครับ นี่นะครับสวยงามนะครับมีเล่มนี้สมบูรณ์นะครับนะครับ สวยงามมากนะครับสิบสามนิ้วครึ่งนี่นะครับ ดูแหมนะครับ นะครับ เส้นเล็กๆอย่างนี้นะครับนะครับโอ้โหนะครับ นี่นะครับ ยาวรวมด้ามสิบสามนิ้วครึ่งนะครับ เฉพาะใบ แปดนิ้วนะครับมีดเล่มนี้นะครับ นี่นะครับด้ามงา แกะเป็นพ่อปู่ฤาษีนะครับนี่นะครับ ทรงสมาธินะครับนั่ง แล้วก็ ท้าวเวสสุวรรณนะครับนั่งถือกระบองอย่างนี้นะครับนะครับ ดูงาฉ่ำนะครับโอ้โหนะครับดู สวยงามมากเลยนะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับ ท่านใดมองหาอยู่นะครับนะครับ เล่มเดียวจบนะครับไม่ต้องไปบูชาอะไรอีกแล้วนะครับนะครับเล่มนี้นะครับ เกาะด้ามงาสวยงามนี้นะครับแล้วก็ฝักไม้นะครับ แต่ถ้ามีทุนทรัพย์เยอะนะครับก็ขยับไปนะครับ เป็นด้ามงาฝักงาอะไรอย่างนั้นนะครับราคาก็จะ ขยับขึ้นไปสูงขึ้นนะครับนะครับ แต่ถ้าอย่างนี้นะครับราคาจับต้องได้นะครับนะครับ นี่นะครับ เรามาดูภายในกันนะครับ นี่นะครับ ภายในก็เก่าอย่างนี้นะครับ โอ้โหนะครับดู ความสวยงามนะครับ นี่นะครับ ดูใบมีดกันนะครับนะครับดูใบนะครับ นี่นะครับ ลายน่องสิงนะครับแบบนี้ก็ฝีมือช่าง ฉิมนะครับนี่นะครับ สวยงามมากนะครับเรียกว่าสามร่องนะครับหนึ่งร่องสองร่อง สามร่องนะครับนี่นะครับ ลายกระหนกดอกไม้เถาวัลย์สวยงามนะครับนะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ นี่ สวยงามมากนะครับมีเล่มนี้นะครับดูรอยตอกรอยเซาะด้วยมือนะครับแต่ละร่องนะครับ นี่นะครับ ตอกด้วยมือก็จะเป็นคลื่นๆอย่างนี้นะครับนะครับ ลายน่องสิงนะครับโอ้โหนะครับดู สวยงามมากเลยนะครับดูครับ นี่นะครับ การเข้าคลั่งนะครับก็แน่นเปี้ยเลยนะครับไม่มีโยกไม่มีคลอนนะครับนะครับ นี่นะครับ ความยาวของใบแปดนิ้วนะครับยาวรวมด้าม สิบสามนิ้วครึ่งนะครับ นะครับดูที่เนื้อเหล็กนะครับเหล็กเก่านะครับ สนิมไม่มีเลยนะครับเล่มนี้นะครับเจ้าของเขารักษาอย่างดีนะครับ นี่นะครับ สนใจนะครับก็โทรมานะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด หก หนึ่ง สาม สอง เก้า นะครับเล่มนี้นะครับ นี่นะครับโอ้โหสวยงามมากเลยนะครับ นี่นะครับ มีดของหลวงพ่อเดิมนั้นนะครับในด้านพุทธคุณนะครับ ปกปักรักษาคุ้มครองนะครับ ป้องกันภัยร้ายต่างๆนะครับไม่ให้เข้ามากล้ำกลาย ในชีวิตและครอบครัวนะครับ นะครับป้องกันคุณไสยป้องกันมนต์ดำนะครับพวกผีปีศาจทั้งหลายนะครับนะครับเดินทางไปไหนไกลๆนะครับ นะครับ ปลอดภัยนะครับค้าขายนะครับออกไปติด ร้านติดห้างร้านนะครับนี่นะครับเราก็มาดูอีกหนึ่งเล่มนะครับนะครับ เล่มนี้นะครับ นี่นะครับเรียกว่าเป็นพระเอกเลยนะครับนะครับ ดูครับความ สวยงามนะครับเรียกว่ามีดสามกษัตริย์นะครับ นี่นะครับ สามกษัตริย์ก็จะมีนาคนะครับนี่ที่หนีบนี่เป็นนาคนะครับนี่ แล้วก็นาคแหวนรัดกลั่นมีดตรงนี้นะครับเป็นนาค นะครับเส้นเล็กๆนะครับเป็นเงินนะครับ เส้นตรงกลางนะครับก็เป็นทองนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ สนใจนะครับ นะครับก็โทรมานะครับ นะครับอยากเห็นของจริงก็นัดมานะครับ ไปชม กันนะครับ นี่นะครับสวยงามมากเลยนะครับโอ้โหนะครับดู นะครับ งานะครับ ที่ออกค้ำๆนะครับนี่นะครับ เพราะว่า คราบไคลนะครับเหล่านี้นะครับที่จับอยู่ที่เงินนี้ครับ ซึมเข้าไปในเนื้องานะครับนี่นะครับเพราะว่าถูกเหน็บกระเป๋านะครับ อาจจะมีเหงื่อมีอะไรซึมลงไปนะครับ นะครับ เพราะว่าถูกใช้งานนะครับ นี่นะครับพิเศษก็คือนะครับ มีรอยจานลายมือหลวงพ่อเดิมนะครับนี่นะครับ จานบน ทั้งด้ามและก็ฝักนะครับ นะครับ สวยงามมากเลยนะครับ นี่นะครับ ลายมือหลวงพ่อเดิมนะครับจานไว้บน ด้ามนี้นะครับนี่นะครับชัดเจนเลยนะครับ โอ้โหนะครับ เป็นนาคนะครับที่เหน็บกระเป๋าเสื้อนี่นะครับนะครับเขาใช้งานกันนะครับ นี่นะครับ เส้นกลางนะครับ นะครับเส้นกลางก็เป็นทองนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ สวยครับมีดเล่มนี้บอกได้เลยนะครับมีดสาลิกา นะครับสามกษัตริย์นะครับ นะครับนี่นะครับ นี่นะครับเป็นทองนะครับเส้นกลางนะครับ นะครับ ที่ฝักนี้ก็มีรอยจานนะครับนะครับ อาจจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับเพราะว่ากล้อง โทรทัศน์ไอ้กล้องโทรศัพท์มันจะไม่ค่อยดีนะครับ นะครับ สวยงามมากเลยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเลื่อนให้ดูนะครับนะครับ เลื่อนได้นะครับนะครับ นี่นะครับ ลายมือหลวงพ่อเห็นไหมครับรอยจานนะครับจะเลือนลางนะครับนะครับ นี่นะครับ สวยงามเลยนะครับ ทางด้ามและฝักนะครับจะมีรอยจานลายมือหลวงพ่อเดิมอยู่นะครับ นะครับศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะครับ ทำน้ำมนต์อาบทำน้ำมนต์กินนะครับนะครับได้นะครับ เหน็บกระเป๋าเสื้อเดินทางไปไหนใกล้ๆนะครับนี่นะครับ ปลอดภัยนะครับหายห่วงนะครับ นี่นะครับ นี่ ทั้งด้ามและฝักนะครับงาสวยครับนี่นะครับ ลายมือหลวงพ่อนะครับจานไว้บนอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ ยาวรวมด้ามนะครับสามนิ้ว กว่าๆนะครับนี่นะครับรอยมือหลวงพ่อเห็นไหมครับ นะครับ ทั้งด้ามและฝักนะครับ นี่นะครับเป็นนาคนะครับ เส้นเล็กๆนี้เป็นเงินนะครับและตรงกลางนี่เป็นทองนะครับนี่นะครับ นี่เรียกว่ามีดสาริกาสามกษัตริย์นะครับ สุดยอดเครื่องรางนะครับ ของหลวงพ่อเดิมนะครับ เรามาดูใบมีดกันนะครับโอ้โหนะครับ ที่ใบก็ลายเสมาใบโพเต็มใบนะครับ นะครับนี่นะครับ สวยงามมากเลยนะครับฝีมือช่างฉิมแบบนี้นะครับ ลายเสมาใบโพของช่างฉิมนะครับ นะครับแต่เรียวนะครับแต่ของช่างสอน จะ มนอ้วนสวยงามไปคนละแบบนะครับ นี่นะครับ สวยงามมากนะครับนี่นะครับ ผู้ที่มีวิชาอาคมนะครับนะครับก็เอาไปทำน้ำมนต์เสริม บารมีได้นะครับนะครับ พกติดตัวไปไหนไกลๆนะครับเหน็บกระเป๋าเสื้อเหมือนปากกานี่ครับนี่นะครับ ปกปักรักษาคุ้มครองนะครับดูกับการเข้าคลั่งก็แน่นเปี้ยเลยนะครับ ไม่มีโยกไม่มีคลอนนะครับ สวยงามนะครับลายเสมาใบโพเต็มใบนะครับ นี่นะครับ สวยงามมากนะครับ นี่นะครับ วันนี้เอาของนะครับเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์นะครับ ที่สำคัญนะครับก็คือนะครับ สองเล่มนี้นะครับได้มาจากบ้านเดียวกันนะครับของท่านคหบดีนะครับ แถวอำเภอตาคลีนะครับนี่นะครับ เรียกว่าคนรวยนะครับลูกศิษย์ นะครับ คนใกล้ชิดของหลวงพ่อเดิมนะครับนะครับ นะครับเก็บรักษาอย่างดีเลยนะครับนะครับ ได้มาจากบ้านเดียวกันนะครับนี่สองเล่มนี้นะครับ ท่านใดสนใจนะครับเล่มไหนนะครับก็โทรมานะครับ ปรึกษาพูดคุยกันได้นะครับนะครับ นี่นะครับเราก็มาดูอีกนะครับ นี่นะครับ สิงห์นะครับยกขาอย่างนี้นะครับนะครับสิงห์สามขวัญของหลวงพ่อเดิมนะครับ นี่นะครับ ยกขาจะประกบเหยื่ออะไรอย่างนี้นะครับนี่นะครับ สิงห์ นะครับโอ้โหนะครับดูครับ สวยงามมากเลยนะครับ สิงห์ของหลวงพ่อเดิมนะครับ ศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะครับนะครับ ในด้าน ผู้มีอำนาจนะครับเอาไปเสริมบารมีนะครับ ใต้ฐานนี้จะมีรอยจานนะครับนะครับลายมือหลวงพ่อเดิมนะครับ นะครับจะเห็นเลือนลางนะครับต้องใช้กล้องส่องนะครับ นี่นะครับ สวยงามมากนะครับงาชำนะครับ ถูกเก็บไว้ใน ตลับนะครับอย่างนี้นะครับ ได้มาจากบ้านเดียวกันนะครับนะครับบ้าน เครือข่ายพอดีนะครับคนรวยนะครับแถวอำเภอตาคลีนะครับ นะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับ นะครับเราก็มาดูอีกหนึ่งชิ้นนะครับนี่นะครับ ชิ้นนี้ก็เหมือนกันนะครับนี่นะครับ สิงห์สามขวัญปากเจาะของหลวงพ่อเดิมนะครับนี่นะครับ สวยงามนะครับนี่นะครับ ดูครับสิงห์สามขวัญปากเจาะนี่นะครับปากเจาะก็อย่างนี้นะครับ นะครับนี่สวยงามนะครับทั้งสองชิ้นนะครับ เอาไปเสริมบารมีนะครับในด้านอำนาจนะครับ นะครับในด้านค้าขายนะครับเมตตามหานิยมอะไรอย่างนี้ได้นะครับนะครับ นี่นะครับ สวยงามมากนะครับ นะครับ นี่นะครับ ท่านที่สนใจสิงห์นะครับก็ โทรมาปรึกษาพูดคุยกันนะครับ นะครับทั้งมีดทั้งสิงห์นะครับวันนี้นะครับ ของหลวงพ่อเดิมนะครับสิงห์สามขวัญนะครับ นะครับ เสริมบารมีเสริมบารมีสิงห์นี่ก็นะครับ ผู้มีอำนาจนะครับ นะครับ ในด้านเป็นผู้นำองค์กรนะครับ นะครับผู้นำคนนะครับ นี่นะครับสวยงามนะครับ สิงห์สามขวัญนะครับนี่ สนใจก็โทรมานะครับที่เบอร์ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด หก หนึ่ง สาม สอง เก้านะครับนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ไม่ควรพลาดเลยนะครับวันนี้นะครับเอามาให้ชมกันนะครับ นะครับ สำหรับท่านที่เข้ามากันใหม่ๆนะครับก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามนะครับนะครับเผื่อคลิปข้างหน้านะครับท่านจะได้ไม่พลาดนะครับนะครับ สำหรับคนที่เก่าๆแล้วนะครับก็โทรมาปรึกษาพูดคุยกันได้นะครับให้คำชี้แนะนะครับ นะครับ โทรมาที่เบอร์ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด หก หนึ่ง สาม สอง เก้านะครับนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ